ไหนครูบอกครูบอกน้องเกดว่าอะไรนะ
เออครูบอกนึงแกว่าซื้อแต่กันบ้านเลย
เออแล้วอะไรอีก
แล้วก็ครูบอกว่านี่ไก่ยางแกบอกว่าพี่วุ้นเส้น
อืม ครูบอกว่าอะไร
แค่นี้แหละ
ครูบอกว่าอะไรพี่เจนทำไม
วุ้นเส้น สวยน่ะ
สวยนะ <laughs> พี่เจนมาไม่มาโรงเรียนแต่พี่เจนมารับน้องเกดใช่ไหม ยิ้มหน่อยครับ ฟันส้มเลยอะ
เขาบอกว่าไปมาก่อนที่สะพานนี้
วิวดีเวอร์
แต่ตอนนี้อากาศ ไม่บอก
มียก มียก น้องเกดมียก สวัสดีค่ะน้องออมสวัสดีค่ะพี่ออมสวัสดีค่ะ